สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่นากันนะคะ เนี่ยดูข้าวดูข้าวนะคะ ดูข้าวดูข้าวข้างหลังดู มันข้าวหรือมันหญ้าก็ไม่รู้ละค่ะเนี่ยดูเอาแล้วกันนะคะ <laughs> ดูแล้วจะมีแต่หญ้านะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ แดดนิดนึง แต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ ต้นไม้ ได้ฝนก็เขียวขึ้นมาบ้างนะคะ แต่ดูข้าวนะคะ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆส่วนใหญ่จะเป็นหญ้ามากกว่านะคะ หญ้าเยอะมาก จะได้กินไหมนอข้าว ดูสิคะเนี่ย ยาวไปนู่น คันนาก็รกมากเลยค่ะ มีแต่หญ้าขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวจะให้คน จ้างคนเขามาตัดนะคะ ตัดให้มันโล่งหน่อย ดูต้นไม้ 3-4 ต้นนี้เดี๋ยว ใต้ต้นไม้จะทำกระท่อมน้อยๆ เอาไว้ มาเวลามาสวนนะคะ มาสวนมานา นะคะ ดูเลยค่ะ ต้นไม้ก็เยอะ ต้นมะม่วงแต่ไม่มีลูกเลยค่ะ ไม่มีคนดูแลนะคะ ไม่มีคนดูแลเขาก็ขโมยหมด มีอะไรก็ขโมยหมด เนี่ยโคราช ปีนี้โคราชก็ ฝนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ฝนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้มาฉีดปุ๋ยค่ะ ฉีดปุ๋ยนะคะ ฉีดปุ๋ยจับใบ ให้เขามาฉีดปุ๋ยจับใบให้ ยาฆ่าหญ้าก็พอตายบ้างค่ะ แต่ยังไม่ตายดีเท่าไหร่ บ่อก็พอมีน้ำอยู่นะคะ มีน้ำนิดหน่อย ฝนตกมาก็มีขังอยู่ นี่ค่ะ ดูต้นไม้ ริม ฝั่งบ่อก็รกมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้เขา มาตัดต้นไม้ที่มันไม่ได้ใช้อะค่ะ ต้นไม้ที่แบบว่ามัน เล็กๆน้อยๆที่มันเกะกะก็อยากจะให้เขาตัด เพื่อที่จะให้ ฝั่งบ่อเรามันสะอาดเนาะ ตอนนี้มันรกจนไม่กล้าเข้าเลยค่ะ กลัวงู มีป่ะเนี่ย อากาศดีนะคะ เช้าๆสูดหายใจลึกๆอากาศบริสุทธิ์ อะค่ะ ดูค่ะ เนี่ยตอนนี้มันก็รกอยู่นะคะ ยัง ต้องทำอีกเยอะ เนี่ยค่ะ วันนี้มาฉีดปุ๋ยนะคะ มาฉีดปุ๋ยจ้างเขาค่ะ จ้างเขาฉีด ทำเองไม่ไหว ทำไม่ได้ค่ะ คนเดียวเนาะ นี่ค่ะ ดูบ่อ บ่อนี้ไม่มีน้ำเลย มีนิดหน่อย ไม่กล้าลงค่ะ ดูมันรกมาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้เขาเอาต้นไม้ที่มันเนี่ยต้นเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ ออกเนาะ เพื่อที่จะให้มันโล่งเพื่อที่ จะเตรียมพื้นที่ไว้ปลูกอะไรบ้างเนาะ เผื่อปลูกอะไรไว้กินได้บ้างผัก อะไรก็ว่ากันไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ค่ะ นะคะ อยากจะทำเองแต่ สงสัยจะทำไม่ไหว <laughs> ไม่มีแรงจะทำ นะคะเนี่ยเดี๋ยวบ่อนี้ก็จะไว้เลี้ยงปลานะคะ มีน้ำนิดหน่อยมีน้ำไม่เยอะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูน้ำนะคะ นี่ค่ะก็พอมีบ้างนิดหน่อย แต่บ่อนี้ทิ้งระยะเวลาไม่เคยได้ดูแลเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีคนมาดูแลเนาะ ทิ้งไว้จน รกมาก ถ้าได้จัดการหญ้าจัดการต้นไม้ให้มันเป็นระเบียบก็น่าจะดูดีขึ้นเนาะน่าจะโอเค ขนุนค่ะ มีหลายต้นมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะขนุนทั้งนั้นมีเยอะค่ะมีหลายต้น มีหลายต้นแต่ไม่เคยได้กินลูกเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีคนมาเฝ้าไม่มีคนมาเฝ้าก็ เขาขโมยหมดอะค่ะเนี่ยไม่มีคนมาเฝ้าขนุนเยอะค่ะขนุนทั้งนั้นต้นไหนก็มีแต่ขนุนแต่มาทีไรไม่เคยเหลือ ไม่เคยเหลือลูกให้เห็น <laughs> มีแต่ต้นเปล่าๆนะคะเนี่ยมีแต่ต้นเปล่าๆไม่เคย มีลูกให้ได้กินเลยเพราะว่ามันไม่มีคนเฝ้าอะค่ะ ไม่มีคนเฝ้าเขาก็ขโมยหมด อย่างปลานะคะปลาถ้าเกิดเราปล่อยลงบ่อไปไม่มีคนเฝ้าไม่มีคนเฝ้าเขาก็ มาขโมยหมด นะคะเพราะ ก็อยู่ไกล สวนอยู่ไกล บ้านที่อยู่พอสมควรเนาะ ไม่มีคนอยู่แถวนี้ไม่มีใครเขามาอยู่ที่นากันอะ ก็เลย ปล่อยทำแล้วก็ทิ้งไว้ไม่มีคนดู อะค่ะ เสียงน้องเข้ามาแล้ว เดี๋ยวให้เขาฉีดปุ๋ยเนาะ ให้เขาฉีดปุ๋ยสักหน่อยนึงเผื่อจะได้กินข้าวบ้างทำนาทั้งทีเพิ่งจะทำปีแรกนะคะ เพิ่งจะลองทำไม่เคยทำมานานมาก เคยเห็นแต่พ่อกับแม่ทำไม่เคยทำมานานมาก ก็ลองดูสิคะว่าจะได้กินไหมข้าวปีนี้ ไม่ได้กินข้าวก็คงจะได้กินหญ้าละค่ะ ดูหญ้าหญ้าหญ้ามันจะขึ้น เยอะกว่าข้าว ดู โอ้ยเอายังไงไหวคะเนี่ย ดูสิคะหญ้าทั้งนั้นหญ้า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 ค่าหญ้าก็เอาไม่อยู่ เสียงน้องเข้ามาแล้วนะคะ
ถ่ายคนขับรถมานี่
แอบถ่ายคนขับรถมา ถ่ายคนขับรถมา คนมาฉีดปุ๋ยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ให้น้องเขาฉีดปุ๋ยก่อนเนาะ เดี๋ยวแดดมันจะแรงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ว่าดูซิจากอีกสักหนึ่งอาทิตย์จะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะว่า ข้าวเราจะเขียวหรือข้าวเราจะตายค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ให้เขามาฉีดข้าวนะคะ ฉีดปุ๋ย ฉีดปุ๋ยค่ะ ฉีดปุ๋ย ปุ๋ยจับใบ นะคะ สายๆก็เสร็จแล้วนะคะ ฉีดปุ๋ยค่ะ เดี๋ยวดูเขาฉีดปุ๋ยกันนะคะ การฉีดนะคะ ฉีดปุ๋ย โอ้ย เป็นตาจะได้กินไหมเนาะโคราชนี่ทำไมแรงแต่ฮะ ทำยังไงฝนจะตกมาตกเรื่องปลายกรุงเทพไม่ต้องไปตกมันหรอกเนาะ เนี่ยมาตกบ้านนอกเนี่ย จะได้กินข้าวเนี่ย ให้เขาฉีดปุ๋ยกันเนี่ย ฉีดปุ๋ย นะคะ เผื่อจะได้กินข้าวกับเขามั่ง ไม่เคยทำค่ะเนี่ย อะไรก็จ้างเขาทุกอย่างจะได้กินไหมเนี่ย ดูสิคะเนี่ย อันนี้มันก็พอมีถนนเข้า อันนี้เขาเข้ามาหาเห็ดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ปิดนะคะ เราไม่ได้ไม่คือไม่ได้ห่วงเขาอะนะคะ ใครจะเข้ามาหาก็มาหาได้เลยนะคะ แต่ว่า ส่วนตัวเจ้าของเองไม่เคยได้มาหาเลยค่ะ คนบางคนเขาก็มาหาไปขาย ข้างบนนู้นจะเป็นป่าหมดเลยนะคะ เป็นป่าหมดเลย ป่าที่ยังไม่ได้สร้างยังไม่ได้ทำอะไรอะนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นป่าทึบ ซึ่งป่านี้เห็ดเยอะพอสมควรค่ะ ก็จะมีเห็ดเขามาหากันเขาก็ได้นะคะ บางคนเขามีเวลาเขามาหาเขาก็ได้ไปขาย นะคะ ข้างบนนี่จะเป็นป่าทึบหมดเลย ก็ ก็คงจะไม่สร้างนะคะ คิดว่าอยากจะเก็บไว้ เป็นสวนป่ามากกว่า นะคะ เผื่อจะอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาบ้างเนาะ โคราชแรงดีนัก <laughs> ใครๆก็ตัดทิ้งหมดต้นไม้ เนี่ยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นป่านะคะ ส่วนที่เหลือ ก็น่าจะหลายไร่อยู่พอสมควรนะคะ ข้างบน เนี่ยค่ะ เป็นป่าหมดเลย ข้างบนยังไม่ได้ทำอะไร ก็รถเข้าถึงอะนะคะ รถเข้าได้ เนี่ยค่ะ อยากทำมากเลยค่ะ โครงการโคกหนองนา ใครมีความรู้ ใครมีข้อแนะนำดีๆ ก็แนะนำมาได้นะคะ ว่าโคกหนองนานี่เราจะเริ่มต้นยังไง เราจะต้องทำอะไรบ้างเบื้องต้นนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นป่าหมดเลย มีเห็ดด้วยนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ มีเห็ด จะได้ไปแกงสักหม้อไหมเนาะวันนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ป่าต้นไม้ใหญ่ๆก็เยอะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะ แต่มันไม่ค่อยเป็นระเบียบอะนะคะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะ ไม่ได้ดูแลมันก็ ปล่อยทิ้งๆให้มันโตไปตามธรรมชาติของมัน เนี่ยค่ะ ป่าพวกนี้ เนี่ยค่ะ ฝนตกมาก็มีเห็ด เขาก็มาหากัน เขาก็ได้กันนะคะ บางคนยิ่งหาไปขายอ่ะ ก็ได้ค่ากับข้าวอยู่นะ คนที่เขามาหาไปขายอ่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นป่าหมดเลย ส่วนอันข้างบนนี่ก็ อันนั้นให้เขาเช่านะคะ ปลูกมัน ข้างบนให้เขาเช่า รู้สึกเขาจะปลูกมันมา 2-3 ปีแล้วนะคะ เจ้านี้ แต่ปีหน้าว่าจะปลูกเองอะนะคะ ว่าจะไม่ให้เช่าแล้ว <laughs> จะลองทำเองดูสิ เกษตรแรงงานขึ้นถิ่นนะคะ <laughs> เกษตรใหม่ เกษตรกรใหม่ คนเดียวจะรอดไหมนะ เคยเห็นแต่พ่อกับแม่ทำ โอ้ ชีวิตชาวนาเนาะ มันก็ค่อนข้าง หนักนิดนึง ไม่ค่อนข้างหรอกค่ะ หนักมากเหมือนกัน หนักอยู่พอสมควร ลองดูนะคะ ลองดูสักตั้ง ความฝันเล็กๆ มีเศรษฐกิจพอเพียงกับเขาบ้างเนาะ เผื่อจะ ปลูกโน่นนี่นั่นไว้กินเองได้นะคะ ก็ลองดูสู้กันต่อไปเนาะ ไม่มีอะไรทำ ดีกว่า อยู่เฉยๆเนาะ ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยเราก็พัก เนาะ ทำได้เท่าที่แรงเราทำเนาะ ทำได้เท่าที่แรงเรามี ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยววันหน้าจะพาชมใหม่นะคะ จะพาชมสวนใหม่ ก็ขอให้พี่น้องช่วยติดตามด้วยนะคะ ลองดูมีคำแนะนำอะไรดีๆ ก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ คราวหน้าก็เดี๋ยวจะมาดูหลังจากเราฉีดปุ๋ยอะนะคะ ฉีดปุ๋ยข้าวดูซิว่าข้าวจะพอได้มั้งไหมเนี่ยจะเขียวมั้งไหมค่ะ เนี่ยแหละค่ะ บรรยากาศทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาที่ร่มรื่นร่มรื่นอยู่ แต่ตอนนี้แดดก็เริ่มแรงแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะว่า ผลตอบรับที่เราฉีดข้าวไปฉีดปุ๋ยไป จะเป็นยังไงนะคะ ให้พี่น้องทุกๆคนช่วยติดตามด้วยนะคะแตน Channel ค่ะ ไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ขอล่ำลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ